สวัสดีครับเพื่อนๆ จิ๊บ Mi Sukh Dang Ci เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ลาดกระบังเพื่อนๆ สิบสอง เพื่อนๆ นี่วันนี้ผมว่าจะมากิน ลูกชิ้นปลาทำเองนะ ของอาง้วดนะ อาง้วดนะเขาบอกว่าร้านนี้ก็คือ ขายมาแล้วเนี่ยก็คือเขาเพิ่งย้ายมาละมั้งก็คือเพิ่งเขาเรียกอะไรนะ เพิ่งย้ายมาผมก็ดูในเขาเรียกอะไรนะ ดูใน ในคอมเมนต์นั่นแหละหรือในโซเชียลของเขาว่าเนี่ยเขาบอกว่าบอกว่าเพิ่งย้ายมาจากที่ไหนผมจำไม่ได้เพื่อนๆแต่เพิ่งย้ายมาผมก็อยู่แถวลาดกระบังก็แวะมากินเพื่อนๆไป ชิมกัน นี่ นี่อางวดลูกชิ้นปลา ไป นี่บรรยากาศร้านเขานะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนก่อนไปหาที่นั่งแล้วก็สั่งอาหารกัน มันมีเมนูหลายอย่างเลยนะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมีอะไร กินบ้างเพื่อนๆ ดูดิเมนูก็นู้นมีหลายอย่างเลยเพื่อน ร้านเขาก็กว้างนะมีน้ำ หลายๆอย่างเลยเพื่อน ไปเดี๋ยวรอดูว่าจะกินอะไรกัน ดูเมนูก่อนเพื่อน เพื่อนๆนี่ เมนูน่ากินมีหลายอย่างเลยนี่ก็ เย็นตาโฟเพื่อนๆเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวแห้งราคาสวยๆแล้วนะเพื่อนหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็เกี๊ยวซ่าทอดก็มี เกี๊ยวหมูเด้งก็มีเพื่อนๆลูกชิ้นกุ้งก็มีของทานเล่นนะเพื่อนๆนี่เยอะเลย ดูดีน่ากินมาก แล้วก็ด้านหลังมีอะไรบ้างโอ้ด้านหลังเขาก็มีเมนูข้าวเพื่อนๆร้านนี้เขาเปิดบริการแปดโมงจนถึงสองทุ่มเลยนะเพื่อน ข้าวเลยมีข้าวหน้าหมูฮ่องกง ข้าวหน้าเนื้อฮ่องกง น่ะ หมูลมควันโอ้มีเยอะแยะเลยเพื่อน ผมเลือกกินด้วยนี่มีข้าว ข้าวกะเพราเนื้อออสเตรเลียด้วยเพื่อน จัดอะไรดีวะไปเดี๋ยวนะมาที่นี่ก็ต้องกิน อย่างแรกเลยก็ ต้องกิน ก๋วยเตี๋ยวปลาสิครับเพื่อนๆเอา บะหมี่ บะหมี่แห้ง
ค่ะ
ลูกชิ้นปลาครับก็รวมทุกอย่างเลยนะฮะ แล้วก็ เอาลวกเขาเรียกอะไรนะลวกจิ้มปะ
ลวกกุ้ง
ลวกจิ้มทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
เอา น้ำชามะนาวดีกว่าแก้วหนึ่งครับ อันนี้พี่ถามหน่อยดิเมนูนี้เขาเรียกเมนูอะไรจ๊ะ
ข้าวหน้าเนื้อฮ่องกงค่ะ
ข้าวหน้าเนื้อฮ่องกง อื ชาอร่อยดิ เดี๋ยวเอาหนังปลา ถ้วยหนึ่งสามสิบใช่ไหมฮะใช่ครับ ลองกินหนังปลาดูเพื่อน
หนังปลาหมดแล้วพี่ตอนนี้เหลือแต่แบบนี้จ้ะ
โอ้ นะฮะไม่เป็นไรอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้เกี๊ยวทอดมหาชัยจ้ะ
ฮะ
เกี๊ยวทอดมหาชัยจ้ะ
เอาเกี๊ยวปลามหาชัยทอดมาให้พี่เลยค่ะ เขาเรียกนี่ไอ้เพื่อนๆเขาเรียกเกี๊ยวปลามหาอะไรนะ เกี๊ยวปลามหาชัยทอดเพื่อนหกสิบบาทนี่ มาแล้วหน้าตาเพื่อน แล้วผมให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง นี่ โอ้มาแล้ว นี่ ลวกจิ้ม ลวกจิ้มแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งเพื่อนๆแล้วก็น้ำซุป มันจะมีอะไรเกี๊ยวนี่ เกี๊ยวปลาลูกชิ้น ปลาลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็ แฮกก๊วยเพื่อน ที่นี่เขาทำเองนะเพื่อน แล้วก็ในบะหมี่นี่ก็เป็นบะหมี่แห้งธรรมดาเลยเพื่อน ก็มีลูกชิ้นปลาให้สองลูก เกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาแล้วลูกชิ้นกุ้งเพื่อน น้ำซุป ไอ้ลวกจิ้มเขาอ่ะเขาจะผสมให้เลยเพื่อน มีทั้งลูกชิ้นปลากี่ลูกกันหนึ่งสองสามสี่ห้าลูก ลูกชิ้นกุ้งสองลูก แล้วก็เกี๊ยวปลาสองลูกแล้วก็แฮก๊วย สามสามอัน แล้วก็ที่น้ำจิ้มเขามาให้มาก็เป็นซีฟู้ดเพื่อน ลองชิมดู กับน้ำจิ้มซีฟู้ด เพื่อนเห็นปะ นี่ ผมขออนุญาตหยิบดีกว่า จะได้เห็นช่วยกัน นี่ นี่เลยเพื่อนน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม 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 น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จัดจ้านมากเลยเพื่อน อืม โอเคเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย กินกับ ลูกชิ้นปลา อืม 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 เกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลาเขานะก็ เนื้อมันก็ ไส้ปลาน่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้นุ่มมาก ไส้น่าจะเป็นไส้ปลาไม่ใช่ไส้หมู เพราะที่ผมเคยกินเนี่ยเกี๊ยวปลาบางทีตัวมันใหญ่แต่ตัวนี้ตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากเพื่อนๆ แต่ไส้ที่ผมเคยกินก็จะเป็นไส้หมู แต่นี่มันไส้ปลามันหนึบๆหน่อย นี่แต่ว่าผมชอบนี่ ลูกชิ้นกุ้งเขา อร่อยดี อืม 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 ลูกชิ้นกุ้งเขาอร่อยจริงครับ ปลาเส้น อืม ปลาเส้นก็นุ่มดี แต่ก็ไม่ถือว่า นุ่มมาก แต่รวมๆนะผมชอบเนี่ย ลูกชิ้นกุ้ง ผมชอบนะแล้วก็ ลูกชิ้นปลา แกเกี๊ยวปลานี่ผมเฉยๆนะ ก็ไม่รู้ดิเฉยๆแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อย เส้นปลา อันนี้ผมก็ สวยๆก็ไม่ได้ว้าวอ่ะ แต่เกี๊ยวปลาที่เขาทอดมาเนี่ยไอ้ก็เรียกเกี๊ยวมหาชัยเนี่ยก็ ดีนะเขาไม่ได้ทอดไว้ก่อนสั่งแล้วก็จะทอดให้กรอบดี อืม ถ้าราคาแดงๆนะน่าจะเป็นปลา ใครรู้บอกผมหน่อยนะ แต่มันออกเหนียวเหนียว ผมว่าผมจะสั่งเมนูอื่นกินต่อ ผมชอบด้วยเมื่อกี้ ผมชอบเกี๊ยวกุ้งเอ้ยไม่ใช่เกี๊ยวกุ้งเด็กลูกชิ้นกุ้งเพื่อนๆ ท่าทาง ถูกปากผมน้องครับเอาลูกชิ้นกุ้ง เปล่าๆที่หนึ่ง น้องครับจะเอาน้ำส้มให้ขวดหนึ่ง นี่ น้ำส้ม น้ำส้มคั้นนะ แบรนด์อะไรเอ่ย น้ำส้มคั้นสด แบรนด์แบรนด์เนื้อส้มเออยี่ห้อเนื้อส้มเพื่อน ขวดไม่ขวดเท่าไหร่ไม่รู้ มันจะบอกราคา เราก็ ชิมก่อนอืม อืม อืม จริงๆด้วยมันมี มันมีเนื้อเนื้ออยู่ด้วย มันมีน้ำส้มอยู่นะก็อร่อย แต่โซนเนี้ยมันก็แถวตลาดเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆเอารถมานะก็ มาจอดได้เลยเพื่อนๆเนี่ยจอดข้างร้านก็ได้ ถ้าข้างร้านเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นี่ตรงนู้นอ่ะ มันจะเป็นปั๊มน้ำมันนะ ปั๊มน้ำมัน ของอะไรของบางจากเพื่อนๆตรงนู้นอ่ะ แล้วมี เค เอฟ ซี อ่ะเพื่อนๆก็เอารถไปจอดตรงนั้นก็ได้นะ หรือมาอย่างเงี้ยก็นี่ก็เอารถไปจอดด้านข้างถ้าที่เต็มก็ไปจอดใน ในปั๊มแล้วก็เลยข้ามมาเพื่อน ส่วนผมเองอะผมเอารถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนรอ เกี๊ยวกุ้งไม่ได้เกี๊ยวกุ้งดิลูกชิ้นกุ้งอร่อยอร่อย สั่งไป ก็รอไม่รู้ อ๋อมาแล้ว นี่ อู้อ๋อขอโทษที ผมเข้าใจอะไรผิด คือที่รอนาน ต้องขอโทษทางร้านด้วย คือเขาคือ ผมนึกว่าเขาไปลวกจริงๆไม่ได้ลวกเพื่อนเขาเอาไปทอด ทอดนี่ก็คือนี่ร้อนๆอยู่เลยเพื่อน แล้วไอ้เรานึกว่าเอาไปลวกมันก็ต้องรอนะต้องขอโทษด้วยเพื่อนๆไม่รู้ นี่เขาไปทอดมาร้อนๆเลยเพื่อนลูกชิ้นกุ้ง ไอ้เราก็นึกว่าไปลวกกันมันนานจังนี่ เราไม่รู้ <laughs> โอ้แต่ทอดมาร้อนๆเลยเพื่อน ตอนแรกที่กินน่ะเขาเอาไปลวกเพื่อนๆผมก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบทอดได้ไง ไอ้ที่รอนานนะเพราะเขาเอาไปทอด แล้วก็นี่มาคู่กับน้ำจิ้มไก่ ลองจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ดูก่อน อืม ร้อน ลูกชิ้นกุ้งครับ มันหอมมากเพื่อน แบบกินไปรสชาติกุ้งเลยอ่ะ เนื้อกุ้งแล้วก็ หอม หอมน้ำมันงาเพื่อน อร่อย มาต้องสั่งเลยนะ แต่ถ้าเกิดเข้ามาเป็นเซตแบบเป็นลวกอ่ะเขาจะลวกมาให้ แต่ถ้าเกิดสั่งเป็นลูกชิ้นกุ้งอย่างเดียวเนี่ยเขาจะทอดมาให้ ผมก็ใจว่าเอ๊ะทำไมมันนานที่จริงนานก็เพราะว่าเอาเข้าไปทอด อร่อยเพื่อนๆร้อนๆเลย ลูกชิ้นกุ้งนะ ให้มากี่ตัวตอนกี้ผมกินไปสองใช่ไหม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว ก็ให้มาสิบตัวสิบลูก แต่ผม ซัดไปหมดเพื่อนๆ <laughs> ก็อิ่ม เดี๋ยวคงให้เขาขอกลับบ้านเลยเพื่อนเก็บตังค์ด้วยครับ เดี๋ยวขอถามราคานิดนึงได้ไหมฮะไอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่ชามอะไรครับ
หกสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆชามละหกสิบบาท น้ำส้มอะครับ
ยี่สิบ
น้ำส้มยี่สิบ แล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง
จานละเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วก็ลวกเนี่ยแหละครับ
ร้อย
อ๋อลวกร้อยหนึ่งแล้วก็ไอ้เกี๊ยวมหาชัย
หกสิบบาท
หกสิบบาทเพื่อนๆแล้วก็ น้ำ
ยี่สิบห้าบาท
จะยี่สิบห้าบาท
สามร้อยสามสิบห้าบาท
สามร้อยสามสิบห้าบาทเพื่อนๆเดี๋ยวเอาห่อกลับบ้านให้พี่หน่อยจ้ะ ก็ ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาได้เพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะ ก็แต่ว่ารสชาติผมก็ไม่ได้กินได้เยอะหรอกก็รสชาติก็ก็โอเคนะ กับลูกชิ้นปลาแต่ว่าลูกชิ้นปลาที่เนี่ยเขาทำก็ทำเองลูกชิ้นกุ้งก็ทำเองแต่สิ่งที่เนี่ยที่ผมชอบ โทรศัพท์เข้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สิ่งที่ผมอะชอบก็คืออะไรฮะก็คือหนึ่ง ของที่นี่นะผมชอบลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลานะเขาทำเองแล้วก็ชอบลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้งเนี่ยมัน หอมหอมน้ำมันงาเพื่อนชอบแล้วก็ชอบไอ้อะไรนะ เกี๊ยวอ่ะเกี๊ยวมหาชัยอ่ะนะกรอบดีแต่ไอ้ตรงกลางมันเหนียวนิดนึง รวมๆถือว่าโอเคเพื่อนๆราคาก็ แล้วก็ก็ไม่ได้แพงมากเพื่อนใครไปใครผ่านไปมาแวะมากินนะยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวเลยเพื่อน เออผมจะบอกว่าเมนูมันมีเมนูข้าวผมก็ไม่ได้กินเพราะว่าเพื่อนๆถ้าเกิดลองมากินเมนูข้าวดูอ่ะก็คือบอกผมด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างแต่ผมมีข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูฮ่องกงไม่ได้กินมีกะเพราด้วย ไม่ไหวแต่เพื่อนคนไหนมากินแล้วมาคอมเมนต์ข้างล่างนะบอกผมหน่อยนะรสชาติเป็นไงบ้างวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วเพื่อนบ๊ายบาย